ตอนนี้ช่อง SPD มีภาษาอังกฤษแล้วนี่ จะไประดับโลกเป็นไงนะ worldwide ปะล่ะ อ่ะ
อื ม
get get get
ฮะ
วันพุธเอิงว่างวะจะชวนมาถ่ายคลิป
ไม่ว่างไม่ว่างครับ
ไม่ว่างเหรอ นี่จะใส่ติดงานเหรอ
ใช่ติดติดงาน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
ถ่ายกับ SPD นะ
ไม่ว่างยังไงเออก็ไม่ถ่าย
ฮะเหรอ
ไม่ว่าง ไม่ว่างเลย
จะใส่ซับให้เป็นระดับโลกนะ
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเหรอ
อ้าวเตรียมงานไว้แล้วนะ
อ้าว
ไม่ว่าง
โอ้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยฟอส
เดี๋ยวนี้ดังแล้วเอาใหญ่แล้วครับอุงเอิง
เอาคนอื่นไปก่อนนะ
เขาคงไม่อยากถ่ายกับเราแล้วสินะ
อืม
ได้ข่าวไม่อยากออกช่องเขาเหรอ ไม่ว่าง
เอาข่าวนั้นมาจากไหน
คนผู้จัดการ
ก็เธอบอกอะว่าเธอไม่ว่างวันนั้น
ถ้าเขาไม่ว่างแต่ว่าไม่ได้ไม่อยากมาแสดง
อืม ได้ข่าวว่าไปทำหน้า ทำหน้าสำคัญกว่าถ่ายคลิป SPD เหรอ
เธอก็พูดช้าเกินไปทำหน้าไม่ได้ทำหน้า
อืม งั้นแกไม่ต้องมาออกช่องเขาละ
โอ้หนูออกนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
แกจะงอนไปถึงไหนล่ะ
ไม่ต้องมาออก ทุกคนครับ หลังจากนี้จะไม่มีอุงเอิงในช่อง SPD แล้ว
โอ้ยแกก็เวอร์เกิน
แบน แบนแบนอะถ่ายอะไร
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับอุงเอิง
พันเอสงอนอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มึงจะโดนแบน
ต่อไปนี้จะไม่ให้ถ่ายคลิปช่อง SPD แล้ว
อุ๊ย
ดูหน้าคนเอาใหญ่
แกแหละ
คืนดีกันไหม
ไม่ฟอสเราแบนช่องเงินแล้วเนี่ย
ผมไม่กล้าสบตาช่องใหญ่เชิญมาถ่ายคลิปไม่มานะฮะ
จัดการเลยเนี่ยเนี่ยตัวปั่นเลยเนี่ย โอ้
ในเมื่อง้อเองไม่ได้ผลอย่างนี้เราต้องไปตามท่าไม้ตาย
เอา
ถามเดียวว่าจะมาถ่ายช่องเราไหม
ดื้อดื้อจะมาถ่ายช่องเออไหม
ตามไปครับ
ทำไมไปต้องช่วยสนับสนุนเด็กในสังกัดสิ
ก็เนี่ยจะสนับสนุนอยู่ครับ จะเชิญไปออกคลิปไประดับโลกเขาไม่ไป
เอางอเร็วเขาอ่อนแล้วเนี่ย พอหาโอกาสทิ้งเรามานานแล้ว
ช่องตัวเองครับ เวลาจะถ่ายอะไรไม่เคยบอกบทเลย
โอ
เออจริง
้ย
เพิ่งจะมาบอกวันถ่ายเขาจะถ่ายปกเอา
ด้วย
มาแล้ว
คุณเขาออกไปหน่อยเหรอ
ไม่กล้าไปจับหรอกบอส ช่องใหญ่
<laughs> โอเคค่ะทุกคนรอตามตอนต่อไปว่าจะหายโกรธหรือเปล่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวแทงแทงหมด